มาพี่เอก
เขาบอกว่าเราตื่นมาในโรงพยาบาลที่ไม่มีวันหาทางออกได้อย่างสิ้นสุดเราจะต้อง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
เข้าไปแล้วเหรอ
เลือก ที่จะใช้ลิฟต์ด้านหน้าหรือด้านหลังเพื่อหลบหนีไปจากที่นี่ คุณจะเจออะไรที่ชั้น
หมดเวลาสนุกแล้ว
หกร้อยหกสิบหก กันแน่นะ
หกร้อยชั้นเลยเหรอพี่
บอกว่าโรงพยาบาลนี้นั้นนะครับ
เยอะมาก
Oh my god
ได้เอ่อ inspiration เนี่ยมาจากเกมอย่าง Exit แปด หรือว่า Escape the Backrooms เอส ซี พี Foundation and หนัง horror ทั่วไปที่ดูกันอย่างธี่หยดนะครับผมเ
แอนอนัง
ที่หยด
เราเราจะต้องเราจะต้องหาทางออกจากโรงพยาบาลนี้นะครับ
ที่หยด
โดยที่จะต้องเลือกว่าจะใช้อ่าลิฟต์ตัวหน้าหรือตัวหลังนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจอสิ่งผิดปกติในชั้นนั้นหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับเราจะได้ไปเจอ เราจะได้พบกับห้องและเรื่องราวต่างๆในชั้นนั้นๆ ว่าเราจะเจออะไรบ้างเหตุการณ์ผิดปกติที่แตกต่างกันนะครับอาจจะมีสัตว์ประหลาดบางตัวที่ไล่เรานะครับแล้วเราก็ต้องหาทางที่จะหลบ
ครับผม
พวกมันให้จงได้คำเตือนเล่นๆไปเกมอาจจะ crash ได้นี่เขาเตือนไว้
อ๋อ เออเขาก็จริงใจดีนะหนูชอบ
เออบอกไว้ก่อนไง
crash เสร็จก็เราก็เริ่มใหม่เลยปะใช่ไหม
crash เสร็จก็ไอ้นี่ไง เอ บี normal ไง
โอ
ขึ้นขึ้นต่อกันขึ้นต่อ
โอ้ยุคเดียวกันอืม
้
กันเออ
วงถัดไป
เอาไปเลยเอาไปเนี่ยใช่ไหม
ไอ้นั่นพี่โป่ง
ไม่ใช่นั่นป๋อง
เอาเหรอ
อาจารย์เอตัวเองว้ายมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปที่คุณได้รับชมต่อไปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆที่คุณได้ดูในไฮไลท์ล้วนแต่เป็นย้อนหลังของ live stream สดนั่นเองถ้าอยากรับชมแบบสดๆก่อนใครอย่าลืมแวะมาหากันด้วยนะครับที่ Twitch ที วี slash iamsometimes แวะมาหากันด้วยนะและตอนนี้นะครับก็มีการแจกของให้กับ Subscribe ด้วยนะเพียงแค่คุณพิมพ์คำว่าลงทะเบียนในช่องแชทก็จะมีลิงก์เพื่อลงทะเบียนรับของที่ระลึกสำหรับ Subscriber หนึ่งปีครับกรอกเข้าไปได้เลยกรอกข้อมูลเข้าไปทุกอย่างเลยนะและหลังจากกรอกเสร็จแล้วคุณก็อยู่บ้านชิวๆรอรับของที่ระลึกจากผมได้เลยนะครับชางและนี่ก็คือ Gift Talk สามแบบนะครับผมสามสไตล์ random ให้กับทุกคนเฉพาะ Subscriber กระซิบเลยนะครับว่า Only at Twitch ที วี เท่านั้น
อินไว้อ่าคลิกขวาจอยนะครับคลิกขวาจอยเอ้โหล
จอแล้วครับ
อุ้ยเหมือนคอมหนูจะระเบิดเลยอะพี่แป๊บนึงนะ
พี่ดู
เฮ้ย
เราเหมือนกันหมดเลย
เราเหมือนกันหมดเลยเนี้ย
เฮ้ยไม่เหมือน
แป๊บนึงนะพี่หนูหนูขอปรับปรับภาพแป๊บ
แฟนซี
อีกหนึ่งสะท้อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปมาอ่านกฎก่อนเฮ้ย
อันนี้ใครอ่ะ
มาอ่าน
ไอ้
อ้าว
ก่อนมาอ่านก่อน
เต้
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
มึงนี่ก็รีบจังเลยมีแต่มึงคนเดียวที่ออกไปอ่ะคนอย่างมึงนี่แหละ
สารวัตรดีครับ พี่อ่านภาษาญี่ปุ่นให้หน่อยอุ้ยมีภาษาไทย
เอาจริง นี่ไงภาษาไทย
มีมีมี
ใช่เหรอ
ข้างล่างอ่ะอะเต้เต้อ่านดิ
อุ้ยอะไรอ่ะ ใครกดลิฟต์อ่ะ
ปุ่มนั้นเป็นปุ่ม
ใครกดลิฟต์
ฮะ
ฮะ
ยังไม่ทันไปเลย
ไม่ได้กด ผมอ่านอยู่
ผมอยู่ผมอยู่ตรงนี้ผมผมคนที่หันไปหันมา
เอ้า
ไม่ไม่มึงมึงเดินไปเมื่อกี้
มันจบเกมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเจไม่ใช่ไม่ใช่เราจริงๆนะเพื่อน
เฮ้ยแต่ชั้นศูนย์แล้วพี่
ปุ่มนั้นเป็นปุ่มดู layer ก่อนหน้าใช่ไหมบางทีไฟข้างฮะ
ไม่มันขึ้นเครดิตแล้วไอ้ห่าเอาไหม
เอ้า
แอดแอดอ่ะ
เอาว่าเอาว่าวิธีการเล่นของเกมก็คือเราจะต้องคอยดูว่ามีอะไรผิดปกติในชั้นอ่าโรงพยาบาลชั้นนี้หรือเปล่าดูว่าถ้าถ้ามีถ้ามีเรากลับถ้าไม่มีเราไปต่อได้เลย
อ่ะฮะ
ครับ
อ่า
คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าอันไหนปกติไม่ปกติเพราะเราไม่เคยมา
ใครเป็นใครบ้างดีกว่า
เราดูพวกโปสเตอร์อะไรพวกเนี้ยพี่ว่านะมันอาจจะมีบางเดือนที่แบบว่าสะกดผิดอะไรอย่างเงี้ยลองอ่านดูแล้วกัน
คนที่นั่งอยู่คือคนพี่เบส
โอ้
เออ
โอเค
โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พวกแบบว่าเนี่ยเออใช่ แล้วเนี่ยเรามาเราก็มาดูน้ำเนี่ยที่อยู่ในโปสเตอร์ไอ้ภาพตรงเนี้ยว่า
โหน้ำลายย้อยนะ
อ่า
ขีดขีดน้ำเนี่ยมันเหมือนเดิมหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
อะไรเงี้ยเออลองดูลอง
อ๋อ
แล้วเราต้องทำทั้งหมดหกร้อยหกสิบหกชั้นเหรอพี่เอก
อ่าใช่
เฮ้ยเราวิ่ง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 
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยกล่องพยาบาล
อยากรู้ว่าไอ้หมอเนี่ยมันปกติปะมีใครรู้มั้ง
คนไหน
หนูว่ามันไม่ปกติเว้ย
คนเนี้ย ปกติปะ
เฮ้ยหนุ่ม เฮ้ยอะไร
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันต่อยมันต่อยไอ้นี่
เฮ้ยต่อยได้เหรอ
เสียงอะไรอ่ะ
มันต่อย
ใช่เหรอ
เลื่อนรถแล้วเอ้ยแล้วต่อยทำไมต่อยทำไม
มันต่อยมันต่อย
แล้วมาต่อยทำไม
พี่ มันคือเสียงวิ่งชนกัน
มันต่อยมันต่อย
ต่อยทำไมต่อยทำไม
เสียงวิ่งชนกัน
เขาบอกว่า
ไม่ไม่มันคือต่อยคลิกซ้ายเนี่ย
เขาบอกว่าชั้นแรกชั้นแรกจะปกติหมดครับเหลือแค่คนเล่นที่ไม่ปกติอ๋อ
เอาเหรอ
โอเค
งั้นเราต้อง
อ๋อ
อืม
นั้นเราต้องไปชั้นต่อไปก็คือสีเขียวข้างล่างนี่ใช่ไหม
อ่าไปไปชั้นหนึ่งนะไปชั้นหนึ่ง
ถูกต้อง
อ่า
ใคร
ชั้น
หกร้อยหกสิบ
ใครอยู่
แรกเรา
หกชั้น
หน้าสุดอะ
ชนะละ
เอ้ยต่อยไป
แผนที่มาแรดอยู่หน้าสุดโอเค
<laughs> ไอเจมันต่อยเช็ค
เอา เหมือนจะชั้นเดิมบ้านเนี้ย
ก็เคลียร์ปะ
ก็ปกตินะพี่
งั้นแสดงว่าไอ้หมอนี่มันปกติดิ
ใช่เราปกติติโย
เดือนก็
แล้ว
เฮ้ยก่อน
เดือนก็ถูก
ก่อนหน้านี้มันมีไอ้ตู้กาแฟตรงนี้เหรอวะ
เดินก็ถูกใช่ไหม มีมี
มีมีพี่พี่กดมาแล้วตอนแรกอ่ะ
หนูดูมาหนูกดหนู
หรอ
ประตูครบหรือเปล่าพี่เดี๋ยวนะประตูกันดีกว่าหนึ่งสองสามสี่หกครบอันนี้ไปโก
กดโอวัลตินมากิน โอ้โหโอ้ย
อุ้ยแต่เก้าอี้เนี่ยตอนแรกไม่มีนะอันเนี้ย
เฮ้ยพี่พี่แต่ว่าไอ้ข้างบนเนี่ยใช่เหรอ
ใช่เหรอ โอ้ย
ข้างบนไหน
ข้างบนเนี่ยโอ้โหมัน
ไอไฟอ่ะไอ
เออว่ะ
ไอ้ไอ้นี่
ไฟอ่ะ
เฮ้ย
มันจะเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไอ้
เออว่ะ
เออว่ะ
นี่มันกล้องวงจรปิดเหรอหรืออะไรอะ
เพิ่งเห็น
กล้องวงจรปิดเหรอ
ไม่มันไอตัวจับไฟอ่ะ
กลับเลยพี่
อ๋อไอตัว
อุณหภูมิอ่ะ
กลับเลย
พ่นน้ำอ่ะนะ
เฮ้ย
มันเหมือนเห็บอยู่เหมือนกันนะ
เฮ้ยอย่าต่อยคุณนึกว่าจะหลุด
คือเราต้องแบบว่าออกกดไอ้นี่เหรอ
<laughs> ต้องกด E กลับปะ
คนนี้พี่เอกชัวร์เลย
ไป
กดกลับชั้นศูนย์เหรอ
น่าจะใช่มั้ง
จนกว่าจะถึงชั้นหกร้อยหกสิบหก
อ่าเราต้องจำอันเดิมให้อ้าวนี่มันไปต่อนี่
เอามันไปชั้นสองอ่ะ
ใช่ใช่แสดงว่าเราถูกแล้ว
อ๋อข้างบนมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยมันไม่มีนี่ตู้กาแฟ
อันนี้ผิดพี่อันนี้ผิดอันนี้มันมีฝั่งซ้าย
มีตู้กาแฟอยู่นู้น
ใช่เหรอพี่
เฮ้ยพี่ผมว่าตรงนี้มันโล่งแปลกๆตรงนี้มันโล่งแปลกๆตรงผมอะผมว่าเรากลับไหมพี่อันนี้มันมันมันไม่ปกติอะ
กลับไหม
กดอ่าม้วนกลับหรือว่ากดไปต่อ
ไปต่อพี่ม้วนกลับเหมือนจะ reset กลับไปหนึ่งวะ
โหหนึ่งเลยเหรอ
ลองปะลองปะ
แล้วใครซนทีนี้
ลองลองหนึ่งลองกลับไปหนึ่งก็ได้พี่
พี่กดไปต่อเนี่ยเมื่อกี้
เอาเหรอจะกลับไปจำก่อนไง
อ้าวผิด
เอามาศูนย์แล้ววะ อ๋ออันนี้คือผิดเหรอ
อันเนี้ยอันเนี้ย
ก็คือรี
อันเนี้ยคือห้องเดิม
ผิดคือรี
ชั้นที่ถูกต้องอันนี้คือชั้นที่ถูกต้อง
เอออันนี้เราต้องจำอันนี้อันนี้ชั้นแบบปกติ
พอนี้ไม่มีอะไรผิดปกติแล้วก็กดไปได้เลย
ใช่
ใช่ครับ
ถ้ามี
แล้วถ้าถูกเราก็จะไปชั้นต่อไปใช่ไหม
นาฬิกามาอยู่ที่หกโมงครึ่งนะตลอด
โอเค
ใช่เหรอ เฮ้ย
เอา
เอ้า
Oh, not good.
อ่ะแล้วทีนี้
โดนกินไปแล้วอ่ะ
ทีนี้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นล่ะ เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเหลือแต่หัว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่แล้วผมผมติดอยู่ในลิฟต์คืออะไรเนี่ย
หนูก็อยู่ในนี้เหมือนกันพี่ เฮ้ยแล้วอ๋อเราอยู่ที่เดียวกันพี่ลองก้มดูดิเรามีหลายขามากเลยอะ
เหลือใครอ่ะ
ลีแล้วกัน
ใช่
พี่เอกก็ตายเหมือนกัน
มันเป็นแปลกๆวะ
มันตายหมด
สามอะสามเนี่ย
ชั้นสาม
เออ
อ่ะ ดูเลยรอบนี้ดูเลย
เฮ้ยอันนี้ผิดปกติพี่ดูขวามือมีเลือด
เอ้ย
เฮ้ย
เลย
ยอยยิ้ม
เอาไปไปต่อไปต่อเอา
เข้าลิฟต์เดิมเข้าลิฟต์เดิม
โอ้ยอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียด
อ๋อ อุ้ยผมว่าอันนี้มันแปลกๆว่ะมัน
หนู
เวลา
มันเหมือนจะ
ว่าอันนี้
ปกติครับ
ปกติแต่มันก็ไม่ปกติป่ะ
ปกติอ่ะ
เฮ้ยหมอนี่มันแอบยิ้ม
ใช่ใช่
พี่เบสพี่ยิ้มอะไรครับพี่ชัย
หนูว่าอันนี้เราไปต่อได้
ปกติครับ
เฮ้ยเราเดินเนินมาถึงชั้นห้าแล้วได้เนี่ยโคตรเก่งเลย
เดิมเดิมเดิมเดินใช่พี่
อีกประมาณหกร้อยหกสิบชั้นพี่ชิวๆ
ได้ได้
ยังไงก็ถึงอยู่แล้วปะ
โอ้เรา
เอาผิด
เอา
ผิด
อะไรผิดอ่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาเดี๋ยวเมื่อกี้ พื้นเหรอหรืออะไร
นั่นน่ะสิ
อ๋อเหมือนพื้นใช่ตอนแรกมันมีเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าแผ่นเมื่อกี้นะเหมือนแปดร้อย
อ๋อ
โอ
แผ่น้
ใช่เหรอเดี๋ยว
แย่เลย
โอ้ย
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้
ใช่
แม่งแม่ง
มันผิดปกติอะไรวะ
เมื่อกี้ไงก็พื้นไง
กระเบื้องไง เออที่บอกใช่กระเบื้อง
กระเบื้องไงที่มันแผ่นขาดอะ
ใช่เหรอ
อืมหนมเบื้องเลยหนมเบื้อง
ใช่เชื่อกันดิวะ
อืม
เชื่อทีมดิ
สามแล้ว
ใช่ใช่
เฮ้ยนี่ก็ดูปกติปะ
อันนี้แน่นอนว่า ตู้กดน้ำเนี่ยตู้กดน้ำระเบิดเนี่ยอันนี้ผิดปกติ
เอออันนี้พี่ปกติกลับเลย
ผิดปกติกลับเลยกลับตีนเดิมกลับ
ระเบิดเหรอ
เนี่ยหนูว่า
ตีนเดิมแต่เหมือนกระเบื้องอ๋อกระเบื้องเท่าเดิมพี่อ่านแล้วพี่เช็คแล้วกระเบื้องเหมือนเดิมเลย
อ๋อโอเค เท่าไหร่นะพี่
เอ่อห้าร้อยหกสิบแปด
อ๋อนึกว่าหกร้อยเจ็ดสิบสี่เมื่อกี้
ถูกปะ
เฮ้ย
อืม
นี่ไงแสดงว่า pattern เดิมเหรอเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราเล่นสองรอบไงอืมหาไง
ผมว่านี้ปกตินะ พี่เอกไอ้รูปภาพนี้พี่ว่ามันมันผิดปกติป่ะ
เฮ้ยเฮียอะไร
เฮ้ยไอ้เชี่ย
เฮียเอ้ย
อ๋อผมรู้แล้วมันคืออะไรพี่
เฮียอะไรอ่ะ
อะไร
ภาพนี้มันมีผีอยู่แล้วผมก็มาสังเกตว่าอันนี้มันแปลกๆผมผมมาดูปุ๊บผีมันคือผีอยู่ในภาพฉะนั้นเนี่ยเราต้อง return
โอ้
แล้วมึงไปดูทำไมกูตกใจ
ผมจับผิดรูปภาพอยู่
โดนกันหมด
อย่างเฮียเลยโอ้โหเย็นหลังที่หมายเมื่อกี้
แม่งเอ้ย
<laughs> ใช่เหรอ
หนูไม่ไม่ชอบ jump scare ด้วยดิ
เมื่อกี้คือรูปมาแต่เสียงก็คือเสียงแพทก็เลยยิ่งตกใจเลยเมื่อกี้
พี่หนูไม่ชอบ jump scare อ่ะ
นี่นี่นี่พี่ดูพี่ดูพี่ดูรูปรูปขอบ
มึงมึงไม่ต้องดูไอ้ห่าดูทำเฮียอะไรล่ะ
นู่นนู่นขอบรูปอีกแล้วนั่นน่ะน่ะมีคนโผล่มาป้าดู
ไหนว่าไม่เห็นมี
ไหน
เนี่ยรูป
ไม่ต้อง
เลย
รูป
ดูมึงไม่ต้องดูไอ้มึง
รูปดำดำเนี่ย
โอ้
ไม่ต้องดู
ยเออหันไปทางไหนดีวะ หันไปทางไหนดีวะ
ไม่เราต้องดูเพราะว่าเราต้อง
ได้เรื่องไหมเนี่ย
เฮียกูดูกูดูครึ่งจอด้วย
ดูเพราะว่าเราเราจะต้องหาสิ่งผิดปกติพี่
ไอ้รูปรูปน้ำตกนี่มันซ้ำรูปน้ำตกมันซ้ำ
ซ้ำยังไงพี่ไหน
ใช่หรอพี่
รูปน้ำตกมีรูปเดียว
เอางั้นกลับดิพี่ชาย
เออเอองั้น
ไม่ไหนแล้วมันซ้ำยังไงอะไหน
นั่นไงมีอีกอันอยู่นู้นน่ะ
เนี่ย พี่เห็นรูปฟ้าๆที่พี่มานับอยู่
เออว่ะ
อีกแล้วเหรอ
ป่ะตรงเนี้ยพี่
ช่างแม่งเหอะรูปเหี้ยน่ะ
พี่ต้องดู <laughs> ชั้นต่อไปพี่ลองดูเลยผมว่าผมว่าเป็นผิดปกติชัวร์
เนี่ยเนี่ยเต้ชอบแกล้ง
<laughs>
เอาศูนย์
เอ้า
เอาพี่เอก
เอา ไหน
โอ้
ผิดไปจำใหม่เลยไปจำ
ย
<laughs> ไหนไหนดู
ใหม่ออกไปจำ
มีมันมีสองรูปเนี่ยดูดิ
ดูน้ำตก
ออกเหรอน้ำตกน้ำตกมีสองรูปเหรอ
<laughs>
อยู่น้ำตกพี่
อยู่น้ำตกมีสองรูป
ไม่เออแม่ก็เห็นเจมเวลาพูดว่าอยู่น้ำตกมันไม่เติมเอสไงก็นึกว่ามีอันเดียว
งั้นเราต้อง
เออ
เราต้องไปฝั่งนู้นเพื่อที่จะขึ้นไปพี่
ไม่ไม่ขอขอ ขอออกไปไอ้นี่ก่อนอยากรู้ว่า
อ๋อ
ร้อย
พี่ดูรูปเลยพี่ดูรูปของพี่เลยพี่เอก
กูไม่ดูไอ้รูปฟ้านี่มึงดูคนเดียว
พี่
<laughs> อันนี้ปกติอันนี้ปกติปกติ
ดู ดูคนเดียวก็ขึ้นหมดสี่คนนะพี่
เชื่อกูกูชำเลือง กูชำเลืองมอง
เฮ้ยประตูเปิดพี่ประตูเปิดประตูเปิดกลับเลย
เฮ้ย
กลับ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 
ตู้เปิดจริงมัน
เฮ้ย
กลับกลับกลับ
ตู้เปิดจริงเลยเข้ามา
ไปดูบ้านไปดูบ้านดูดูดูบ้านดูบ้าน
ไอ้เหี้ยไม่ดูไม่
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ดูไอ้กลับเถอะ
เสียงอะไร
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันก็โผล่มาแดกมึงหรอก
แล้วใครวิ่งไปดูอ่ะสองคนนั่นน่ะ
ไม่ใช่หนูแล้วหนึ่ง
ไม่ใช่กูอ่ะงั้นมึงเหลือพวกมึง
ไม่ใช่ผมแล้วด้วย
หนูเข้าลิฟต์ก่อน
ไอ้เจมาดิ
ไอ้เหี้ยสองหนวดเนี่ยไอ้เหี้ยสองหนวดเนี่ยไอ้เหี้ยสองหนวดเนี่ย
ไอ้พวกแก๊งหนวดจิ๋ม
ตัวเปิดหรือเปล่า
ดูดีๆดูดีๆเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบเดี๋ยวโดนแดก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเราจะได้วิ่งกลับลิฟต์ทัน
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยสีฟ้าได้หรือเปล่า
รูปไหมมึงมึง
ผ่านผ่าน
มึงคนเดียวเลยไม่เกี่ยวกู
แต่ถ้าดูมันก็โผล่หมดนะพี่จันทร์ศุกร์เสาร์โอเคครบ
เคลียร์เคลียร์ เฮ้ยเคลียร์ครับอันนี้
แป๊บนึงนะ
จันทร์ศุกร์เสาร์
เคลียร์เลย
พี่
ครับ
Monday Tuesday
ขอจ้องรูปนี้ก่อนว่ามันเอ่อไอน้ำพุเนี่ย
อ่า
มันมีกี่อันวะจำได้ว่านับได้เจ็ดสิบแปดรู แต่ตอนนี้นับ
โห detail
เจ็ดสิบแปดรูจริงด้วยโอเค
โอ้โหโอเครู้เรื่องนับ
ถูกต้องอันนี้
เจ็ดสิบแปด
ไวมาก
ถูกต้องปกติปกติ
เจ็ดสิบแปดจุดไง
ผิดปกติกดย้อนกลับมันนับชั้นต่อ ฮะเฮ้ยโ
ว้าย
พี่เอกปิดเลยปิดเลยพี่
ห
ไป
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
เลย ด่วน
go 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 go
เมื่อกี้ผมยืนอยู่ตรงนี้แทบจะบังลิฟต์
ปิด เคลียร์ครับเอ้ยเอ้ยสามนาฬิกาไม่เกี่ยว
ไหนสาม
นาฬิกามันเยอะมากเลย
นั่นไงนั่นไง
โอเคนาฬิกา
ข้าง
นาฬิกา
เยอะนาฬิกา
หน้า
ฝั่งนู้นน่ะ
เยอะเกินนาฬิกาเยอะเกิน
อ๋อเออไม่เอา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 ไปดีกว่า
โอ้ย
<laughs> สามนาฬิกาตรงหน้า
ลิฟต์สามนาฬิกาครับ
สามนาฬิกามันขวามือไม่ใช่เหรอวะ
ว้าว
โอเคดูต่อได้
นาฬิกาเดียวครับนาฬิกาเดียว
อันนี้ ดูดีนะดูดีนะ
เอ้ยแปลกๆวะ
ไอ้เชี่ยมึงไม่ต้องไปดูรูป
<laughs>
ใช่ปะมีปะ
ห้องนี้ผมรู้สึกแปลกๆกว่าพี่เสาอากาศ
มี
แปลกยังไงแปลกยังไง
เสาอากาศตรงไหนอะ
มันมีเสียงกริ๊กเงี้ย
เออ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้ว
แปลกปะวะ
อะไร
อะไร
ไอ้ไอ้ข้างบนนี่มันติดเบี้ยวปะเนี่ย
ไหน
ติดเบี้ยวคืออะไร
บนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้เม็ดไอ้เม็ดแลนด์ไมล์ข้างบนอะ
อ๋อเออว่ะ
ติด
ไหนวะ
เออปกติมันต้องตรงกลางหมดเลยนี่แต่สองอันนี้มันเบี้ยวเนี่ย
เบี้ยวเหรอ
ใช่เหรอมันต้อง
แถบซ้ายมันเบี้ยวอ่ะ
ขวาเหรอ
เออว่ะ
เจอละ
อ๋อ
เออ
ใช่
เออมัน
ว่ะ
ใช่ใช่เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
เบี้ยว
เฮ้ยรับผิดชอบเพดาน
ไหนวะ
ไม่
ได้ดีมาก งั้นเราก็ไปชั้นเจ็ดแล้วเหรอไกลสุดเลยอะ
ไกลสุดเท่าที่เล่นมาแล้ว
เจมส์
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวมันเบี้ยวปกติอ่ะ
เจมส์
มันเพี้ย
เอาเบี้ยวปกติ
แล้ว
มันเพี้ย
ทุกคน
อินเดีย
ปกติ
มันเบี้ยว
มันเพี้ยปกติวะ
มันเบี้ยวปกติ
เอา ไม่แต่ว่าไอ้การเบี้ยวนี่มันปกติ
ไหนอันไหน
นี่ไงไอ้ซ้ายขวา
จริงเหรอ
เนี่ย
เนี่ยที่ดูกวางก็ว่า
โอ้โหไอ้บ้า
แอร์แอร์เนี่ยครบปะเจมส์
แอร์มีไหนหกหกอันนะพี่
หกอันเหรอ
แม่งหนูว่าไอ้ระบบต่อยนี่แม่งมีไว้ผลักเพื่อนไปข้างหน้าเลย
ใช่เหรอ
เออ ดูดิ
ต่อยทำอะไรล่ะ สัตว์สัตว์สัตว์
โอ้โหใครแกล้งพี่ผมหลงเลยเนี่ย
โอ้ยเฮ้ย เออ เหี้ยจะโหดก็ไม่โหด
จะโหดก็ไม่โหดวะ
ปกติดีครับ
เอ้ยเหี้ยทำไมมันมีเลขหกอ่ะมันมีเลขหกบนประตูปกติไม่มี
เออว่ะไม่ปกติไม่
ใช่เหรอพี่
เออว่ะทุก
ไม่
ปกติไม่
ห้องเลย
ปกติไม่
หุย
ปกติ
ไปกลับกลับกลับ
ปกติไปเลยไปเลย
อุ้ยฉันสังเกตมากหรือว่านี้ที่พี่เอกสังเกตยามาแล้วได้ผล
ไม่ปกติไม่ปกติ
ได้ ไปเลย
หวังน้อยซะด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออว่ะเลขหกไม่มีจริง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่
จริงจริงจริง
เอ้ย
ขยับไอ้นี่ขยับไอ้ exit เนี่ย
พี่ไอ้นี่มันขยับได้ไอ้สิมันขยับ
ไอ้เหี้ย
แม่งขยับ
เย้ย
ได้
ได้
เย้ยเย้ย
แม่งวิ่งแม่งวิ่ง
มันวิ่งได้มันวิ่ง
โอ
เลย
ได้
้ยวิ่งยับเลย
แล้วเป็นตัวการ์ตูนแบบกลางป่าเลยนะ
ถูกป่ะ
เฮ้ยหกแล้ว
หกเอาว่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยกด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 
เฮ้ยเฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ด
กดกด
เมื่อกี้สารภาพมาใครต่อยผม
ไม่ไม่ใช่หนู
เจมส์มึงอ่านสาภาพไปดิ
ไม่ผมกด E เมื่อกี้
โอเค
เฮ้ยเอาว่ะ all time high
ดูดีดูดี
อยู่ดี ที่สุดเลย
ไปแล้วรอบหนึ่ง
Monday Thursday
เฮ้ย
ชัดเลย
<laughs>
โก
ด่วน
โก
ด่วน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครต่อย
แล้วต่อยทำไมเนี่ย
โอ้ยเย้ย
ก้มหน้ารับ รับเรื่อง เพ้อ เออ
ใครต่อยมันเมื่อกี้ผมมาโดนเด้งออกไป
ออกเลยกูออกเลย กูออกเลย
ผมไม่ดูคาซีนผีด้วย
ไม่รู้ไม่ใช่กูกูกดลิฟต์อยู่
เอ่อใคร
ใครมึงบอกมา
มีผมมีต่อยครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่หนู
แล้วครั้งที่สองใคร
ผมไม่ได้ต่อยแน่ๆผมเป็นคนโดนเด้งออกนะ
โนหนูไม่ต่อย เฮ้ยแต่มันเริ่มชั้นสิบห้าเลยว่ะพี่
ครั้งที่สองใคร
ฮะอ้าว
ใช่เหรอประตูมีอะไรห้าเหมือนเดิมมะ
โอเคเก้าอี้ครบ ตรงนี้มันดูโล่งๆปะไม่หรอกมั้งคิดเอง
ไม่รู้สึกบือแหลกบือแหลกนิดๆแต่ก็
โอ้แต่ก็เก้าอี้ครบเก้าอี้ครบ
อืม โอเคนะ
เราส่งคำกระดาษคำตอบเลยไหมพี่เอกส่งกระดาษคำตอบเลยป่ะ
เหมือนเดิมมะเหมือนเดิมเคลียร์เคลียร์
ดูเละๆนะแจ๊ด
เผื่อไอ้ป้ายเวทฟอร์มันวิ่งด้วยไง
โอเคไป เอ้ยเฮียเดี๋ยวมึงก็โดนเดือดเดือดหรอก
ดูดูเนื้อ
เนิร์ด
แปดปะ
ถูกปะเนี่ย
เย
เฮ้ย
เอาโอเค
้
ถูกเก่งมาก
สูงสุดในประวัติศาสตร์
เอาเว้ยทำลายสถิติ
สิกไม่วิ่งนะ
เชี่ยกูไม่อยากโดน ไอ้
จริง
ส้นตีนนั้นนอนใส่หน้าจอกูเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลับเลย
อะไรเพ่
ไป
กันอะไรเพ่
กลับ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 
ไม่ปกติแล้ว
อะไร
มันไม่ปกติเหรอ
ไฟไหม้เหรอ
รูปภาพแปลกๆนะรูปภาพ
ไม่แปลกไม่แปลกไม่ต้องไปดู
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่แปลกไม่แปลกไม่ต้องไปดู
โอเคแน่นะอันนี้ส่งกระดาษคำตอบเลยดูอีกรอบ
ชัวร์ปะเนี่ย
หนูส่งกระดาษคำตอบเก้าอี้ครบ
แอด จริงปะเนี่ย
ใช่ อุ้ย เห็นไหมล่ะ
เอ้ย
เออ
เห็นไหมล่ะ
โอ้ชั้นสิบสามด้วยเอาอะไรเฮี้ยนแน่นอนกูบอก
แหจะมาเถียง Monday Tuesday Monday
เลย
จริงอันนี้นะ
Tuesday <laughs> เฮ้ยพี่ผีพี่อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้แกล้งพี่นะพี่ลองดู
ไอ้เหี้ยมีจริงเออกูเห็นกูเห็นไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหน
แล้วแล้วถ้าแล้วถ้าไม่ไปดูมันเห็นมึงอย่าเข้าไปดู ถ้าไปเข้าไป
ไม่
เออ
ดูคือไม่
ปกติ
ว่ะ
เห็นใช่ปะไม่ดูคือ
ถ้า
ดีว่ะไปไป
ไม่เห็นใช่ปะ
ถ้ามองถ้ามองแต่ไกลๆเห็นนะพี่เห็นปะ
ไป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 
ก็ไม่เห็นหมายถึงว่าหมายถึงว่าถ้ามันจะ
มันเป็นรูปดำๆใช่ไหม
trigger ก็คือต้องเข้าไปใกล้เหรอ
ใช่พี่
จริงเหรอเราเราลอง
หรือ
ไม่
ไหมลองไหม
ว่าเราอยู่นานเพียงพอ
ต้องเข้าไม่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 ต้องเข้า
ไม่อะ
กูกดไปนะกูกดแล้วนะ ไปนะ
พี่โปเต้อยาก
ไม่จริง
เชียด
ดูเหรอดู
มันไม่ใช่รูปผีด้วยนะ
จริงๆนะพี่
ดำ
ไอ้ที่มัน
โปเต้อยากดูเราก็หลับตาก็ได้นะพี่ให้พี่โปเต้ไปดู
ทะมึนมาเลย เออ กูปิดปิดจอกดปิดอ่ะ
อ่า
เฮ้ย
โอ้ยเยี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
มาแล้วว่ะ
โว้ย
สูงสุดในประวัติศาสตร์สูงสุดในประวัติศาสตร์โว้ย
ไอ้เหี้ยอย่าไปดูรูปนะไอ้สัตว์
มีเหรอรอบนี้เออว่ะ
ปิดจออยู่ปิดจอกัน
ดำแป๊ดเลยนี่ว่ะ
<laughs> ไม่ดูก็ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
เออว่ะ
ไปดีกว่าเฮ้ยประวัติศาสตร์เราชั้นสิบเจ็ดแล้วเว้ย
เอาโว้ย
เอาเรื่อง
เอาว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
หนูถอดหูฟังก่อนเจอกัน
ที่อะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
หนูไม่เอาไม่เอาไม่เอาเหี้ยอะไรทั้งนั้น
เออ อะไรอะ
มันคืออะไรไม่รู้
รูป
เฮ้ยเราต้องวิ่งเรา
รูปปั้น
เฮ้ย
ต้องวิ่ง
จริงเหรอวิ่งเหรอ
วิ่งตกใจ
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
ไม่รู้
ไปไหนไปไหน
โอ๊ยตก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 
เออเราเราห้ามวิ่งตอนนี้ตอนมันสว่างหรือเปล่าวะ
เอ้า
เอ้าโอ้แล้วก็บอกให้วิ่ง
รอ
แล้วมาบอกอะไรตอนนี้
อ๋อเอ็ม
ไม่คือเราต้องวิ่งอยู่แล้ววิ่งไปฝั่งนู้นแต่ว่าต้องวิ่งเมื่อไหร่ดิ
โมกูกูวา
ไม่พี่ก็
ต้องหนีให้ไกลๆน้อง
รับทราบ
มันแอะแอะเมื่อกี้ตกใจ แล้วทำไมหนูตายด้วย
โอ๊ย
มันเหยียบคอเรา
เชี่ยเมมว่ะ
เหมือนไม่อยู่วะ
ไปก่อน
อ๋อเชี่ยมันต้องมีคนมองนี่ไงพี่มองอ่ะมัน
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปมองให้
มันต้องมอง ใครเดินไปไกลแล้วฝากมองกลับมาหน่อย
มันมีระยะด้วยผมผมมองมันตลอดทาง
ผมมองอยู่เหมือนกัน
มองอยู่บ้านมองอยู่นะคุณวิ่งนะ
มองอยู่มองอยู่มองอยู่
มองให้อยู่มองให้อยู่
พี่อยู่หลังสุด ฝากมองหน่อยฝากมองหน่อย
มองให้อยู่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 
เรียบร้อย มาเลยพี่ มองให้อยู่
หนูเข้าไปก่อนนะจะได้ไม่เบียดนะ
มองเลยมาเลย ผมมองให้อยู่
ไกเวอร์
ไปมาแล้ว
มองมองมองจากในลิฟต์ไม่รู้ได้ไหมแต่มองอยู่
ไปโก
เข้ามาเลยเข้ามาเลยอย่าเบียดกันหน้าลิฟต์โอเคไปเลยอีกดอี
ไปเข้าเลยเข้าเลย
อุ้ย
ผ่าน
Escape from
หกสิบหกเหรอ
หกสิบหกเลยเหรอ
ฮะคาสกิปมาร้อยเลยเหรอ
เฮ้ยเราเอา เราลอยแล้วเหรอเฮ้ยเก่งจัด
What เฮ้ยออกเข้าเข้าเลยเข้าเลย
ประตูประตูไม่ได้ไม่ได้ประตูเปิด
มันเปิดกว้างเราเข้าไปได้ปะวะ
ตีเนี่ย
คลิปจบแล้วนะครับ ผมหวังว่ามันจะสนุกแล้วก็พอเป็นรอยยิ้มมุมปากเล็กๆของทุกคนได้นะครับ วันนี้ใครที่เป็น bad day ก็ขอให้ดีขึ้นแล้วก็เป็น better day ในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณมากฮะ